ญาญ่า รียูเนียนสาวอักษรจุฬา after party งานแต่ง หญิงพลอยชมพู สวยทุกคน งานแต่งงานของหญิงพลอยชมพู น้องสาวของพี่แซน พี่แบงค์ พี่กอล์ฟ พี่ไมค์กับเจ้าบ่าวชาวอเมริกันได้จัดขึ้นอย่างอบอุ่น พร้อมหน้าทั้งสองครอบครัวและเพื่อนสนิทที่เดินทางมาแสดงความยินดีกันอย่างพร้อมเพรียง มิตรภาพ 14 ปีของญาญ่า และหญิงพลอยชมพู หนึ่งในเพื่อนสนิทที่มาร่วมงานนี้คือ ญาญ่า อุรัสยา ซึ่งเป็นเพื่อนกับหญิงพลอยชมพู มาตั้งแต่สมัยเรียนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยืนยาวมาถึง 14 ปีและภาพบรรยากาศในงานวิวาห์และ after party สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพอันแสนอบอุ่น ญาญ่าถึงกับบอกว่างานนี้เป็นการรียูเนียนสาวอักษรจุฬามิตรภาพที่น่ารักและยืนยงมาก สาวอักษรจุฬาเต้นแรงไม่เบา งาน after party สาวอักษรจุฬาต่างปลดปล่อยความสนุกสนานเต้นกันอย่างเต็มที่ ญาญ่ายังเผยภาพบรรยากาศงานพร้อมแคปชั่น สวยน่ารักทุกคนจริงๆ งานนี้เรียกว่าทั้งสวย ทั้งสนุกมิตรภาพของสาวๆ คงอยู่ยืนยงตลอดไป มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างพากันชื่นชมความน่ารักของเพื่อนๆที่มาร่วมงานและต่างชื่นชมมิตรภาพอันยืนยาวของญาญ่าและหญิงพลอยชมพู บางคนยังคอมเมนต์ว่าอยากมีเพื่อนสนิทแบบนี้บ้าง และเชื่อว่ามิตรภาพของพวกเธอจะคงอยู่ตลอดไป สรุป งานแต่งงานของหญิงพลอยชมพู เป็นงานที่อบอุ่นเต็มไปด้วยมิตรภาพและความสุข โดยเฉพาะการรียูเนียนของสาวอักษรจุฬาที่สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพที่น่ารัก และยืนยงงานนี้เป็นการยืนยันว่ามิตรภาพดีๆนั้นมีอยู่จริง และสามารถอยู่ยั่งยืนตลอดไป